สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ช่อง บ่าวคนใหม่นะครับอยู่กับพี่มงคลส่องเลขนะครับสวัสดีครับพี่
อ่า
วันนี้เรามาอยู่กันที่ค่ายบางกุ้งเนาะ มีแฟนคลับเรียกร้องมาพี่ ว่าให้มาหาเจ้าหญิงมณฑาทิพย์เนื่องจาก อ่ะงวดก่อนแล้วงวดนู้นพี่ เขย่าเซียมซีได้เลขเดียว
ใช่
และเลขก็เข้าเลย <laughs> จ้าเลขก็เข้าเลย
ใช่
ตอนนี้แฟนคลับเมื่องวดที่แล้วเราไม่ได้มานะ เอฟ ซี เราก็บอกว่าเออช่วยมาให้หน่อยมาหาเจ้าหญิงมณฑาทิพย์ให้หน่อยอ่ะวันนี้เรามาให้แล้วนะครับนี่ เจ้าหญิงมณฑาทิพย์นะครับเนี่ยอยู่หลังโบสถ์มหาอุดนะครับ
ครับสวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่ที่ค่ายบางกุ้งนะครับ เป็นจุด แบบเป็น
สวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวจะพาไปขอ
พี่พี่พี่เขาขออะไรกันอ่ะเนี่ย พระมีพระมานั่งให้ด้วย มีพระมามีมี
บางคนอาจจะเคยมาก็ได้อาจจะรู้ว่าตรงนั้นคืออะไร
คืออะไร โอ้ยหุ่นพี่โอ้เหมือนมากเลยโอ้ผมก็นึกว่าเขามาขออะไรกันอ๋อเป็นหุ่นนะครับนี่ ไปดูไหมพาดูไหม
พาไปดูหุ่น
เออ
อันนี้อันนี้ก็คือเขาจำเขาก็มาเหมือนจำลองว่าให้คนทำบุญไง
ใช่ใช่เนี่ยอันนี้นี่คือตำหนักของเจ้าหญิงมณฑาทิพย์อยู่ข้างหลังครับแล้วก็ อ่าแล้วอยู่หลังโบสถ์มหาอุดอีกทีหนึ่งนะครับ
ไม่ตรงนี้มีนี่ด้วยนะ มีที่ขอหวยด้วยนะ
เฮ้ยมีน้องกุมารด้วยนะ
ใช่ ตรงนี้มีที่ขอหวยด้วย
อ่า อ๋อเหมือนมากผมนึกว่าเข้ามา ขอทำอะไรกันจริงๆนี่นี่นะครับ
ไปขอหวยกุมารดูปะ
เดี๋ยวค่อยไปหาเจ้าหญิงเนาะ
ใช่ใช่
อ่า
ตรงนี้เขาก็มีที่ให้ขอหวยด้วยด้านหลัง
ใช่ใช่ได้เลยครับ
ในโบสถ์โบสถ์ค่ายบางกุ้ง
หลังหลังโบสถ์มหาอุดแล้วก็หลังเจ้าหญิงมณฑาทิพย์นี่ มีน้องกุมารนะครับอยู่หนึ่งองค์นะครับอืม
แต่ตรงนี้ก็เหมือนว่าคนอาจจะมาไม่ถึงนะ
มาไม่ถึงมาไม่ถึงเออ
มาไม่ถึงตรงนี้นะทุกคน
นอนนอน
ก็จะมี ปิงปองสองชุดด้วยนะ
เหรอ
มีเซียมซีด้วยเพื่อใครอยากมา
เฮ้ยพี่ ดูดูที่
อะไร
รอรอดูดูดู
เพื่อใครอยากมา
เฮ้ยพี่ ดูดูที่
อะไร
รอรอดูดูดู โอ้พี่ตกใจเลยอะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้หลอดแขวงเลย อ่ะมีชื่อไหมพี่หาชื่อ พี่ช่วยหาชื่อหน่อยครับ
ชื่ออะไร น้องเพชร
จริงเหรอ
กุมารน้องเพชร
ไม่มีชื่อป่ะ
ไม่มีไม่มีชื่อ
ไม่มีชื่อ เอาละ ก่อนที่จะไป หาเจ้าหญิงมณฑาทิพย์เนาะก็ เอาไงดี ขอจับปิงปองไหมพี่
ไปเอาที่นู่นชุดเดียวเลยไหม
ที่นู่นเอาชุดเดียวแต่ขอที่นี่ก่อนไหม
อ่า
อืมอ่ะ
เพราะที่นี่ไม่มีที่แบบ อะไรไฟจุดอะไรแบบนี้
ใช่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 ไม่เราอยากจะเผื่อน้องเขาอยากจะ อยากจะสร้างชื่อเสียงให้ที่นี่อยากจะให้ทุกคนรู้จักไง อ่ะดูนะดูน้องสักหนึ่งชุดเนาะเอาไงพี่ปิปิงปองคนละใบเลยอ่ะ
อ่ะสิ อะไรปิงปองคนละใบคือ
นี่ไง
คนละลูก
คนละลูกนี่
มา
พี่สีแดงจับอ่ะเดี๋ยวผมจับก่อนนะครับ
จับ
เดี๋ยวครับจับปิงปองให้ทุกๆคนนะครับคนละหนึ่งลูกนะครับ
คนละลูกเลยไหม คนละลูกคนละเลขกับพี่เอสนะทุกคน
คนละลูกใช่ใช่ใช่อ่ะ ปุ๊บได้ละ ของผมหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
หกหนึ่ง
หนึ่งหก
หกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่งเก้า
ผมได้หกนะครับพี่มงได้หนึ่งนะนี่ หกหนึ่งหกหนึ่ง
เอาหันดีๆดิ
อ่ะหาคุณก่อนคุณก่อนนะ เห็นยัง
หกหนึ่ง หกหนึ่งเก้าหนึ่ง
อ่าหกนะนี่นะครับนี่ของผมนะครับ
หกหนึ่งเก้าหนึ่ง
โอเคอ่ะ อ่ะน้องน้องเอาชุดเดียวเลยน้องอ่ะนะ ถ้าน้องมอบโชคก็เดี๋ยวเราเอางวดหน้าเอาขนมขนม
อืม
เอาน้ำมาให้น้องนะครับน้อง น้อง
เดี๋ยวจะหาว่า ไม่ได้ว่าให้หวยแล้วไม่ได้อะไรเลย
ใช่ให้ไปไม่เลย
แล้วถ้าเลขเข้า
เดี๋ยวจะห้าจ้ะ
ก็ก็ต้องก็ต้องก็ต้องเอาเป็นว่าถ้าคนทุกคนดูอ่ะ
จะ
เราได้เลขตรงนี้ไปก็ก็ดี
เอาว่าถ้าออกหกหนึ่งหรือเก้าหนึ่งน้องจะมีชื่อทันที แล้วพี่จะพยายามหาชื่อให้น้องให้ไพเราะเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วก็ปริ้นมาติดให้น้องเขาหน่อยก็ยังดีเนาะอ่าน้องน้อง เอาละไปพี่จุด จุดจุดไฮไลท์ของเราวันนี้อ๋อนี่ เมื่อกี้มีผู้หญิงเข้ามา <laughs> ทำบุญจริงๆอ๋อเข้า
เอาเนี่ยเขาให้ทำบุญ เขาทำบุญที่นั่นได้หรือจะขอเลขจากพระก็ได้ตรงนี้ไง
สาธุสาธุนี่ เมื่อกี้มองมานี่เหมือนนึกว่าคนเขามาขอเลขขอโชคจริงๆนะ
นึกใครมานั่งทำบุญ
เออนึกว่าใครมานั่งนึกว่าพระมีจริง
แล้วเดี๋ยวเราไปนู่นกัน
ๆเราไปหานี่นะครับอยู่นี่ศาลนี้เลย ตำหนักของเจ้าหญิงมณฑาทิพย์อยู่ตรงนี้นี่นี่พี่ทะลุไปเลย
ปิดหรือยังข้างใน
ฮะ
ปิดหรือยัง
ทะลุไปเลยทะลุไปเลยเจ้าหญิงมณฑาทิพย์อยู่ที่นี่นะครับ
อยู่หลังโบสถ์นะทุกคน
อยู่หลังโบสถ์นี่ เจ้าหญิงมณฑาทิพย์
จริงๆที่นี่ก็แม่นเหมือนกันนะ
โอ้ยแม่นมาก
ใช่
ใช่แม่นมากนี่นะครับหลังโบสถ์มหาอุดนะครับนี่โบสถ์มหาอุดค่ายบางกุ้งอยู่
ก็เข้าไม่ได้ละเราน่าจะปิดแล้ว
ไม่เป็นไรแต่เรา
แต่จริงๆเราก็ไม่ได้เข้าอยู่แล้วแหละ
เราก็ไม่ได้เข้า
เพราะเราขอจากตรงนี้
ใช่ใช่
เราขอจากอ่าเซียมซีตรงนี้กัน นี่ก็จะเป็นองค์เจ้าหญิง ข้างในนะทุกคนที่อยู่ที่อยู่ข้างในนะ แต่จริงๆมองมองเข้าไปก็ ไม่เห็นนะทุกคนมันสะท้อนนะ มันสะท้อนด้านใน
เจ้าหญิงมณฑาทิพย์
แต่ว่ามีคนเข้ามาแก้บนเยอะอยู่เนาะ
ชุดเยอะมาก
นี่ถ้าใคร
ลำแก้บนใช่ไหม
รับแก้บนรับถวายนี่สามารถโทรเข้าตรงนี้ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
ตามเบอร์นี้นี่ สามสามสอง หกสามสามสอง
ครับ
อ๋อด้านในก็เป็นศาลด้วยคุณเอส
มีด้วยใช่ไหม
เออด้านในเป็นศาล แต่ว่าก็มีชื่อก็มีชื่ออยู่นั่นนะ เผื่อมีคนเห็นเลขแต่เรามองเข้าไปก็ไม่เห็นนะ
แล้วพี่แล้วทูบทูบของที่นี่ไปไหน
รูปอะไร ไม่มีปะก็ต้องไปบูชามากัน น่าจะก่อนมีเนาะ
มีดิเมื่อก่อนก็มีอยู่ตรงนี้แหละ ถึงไม่ได้หยิบมาจากของเรามา
ตรงแขนเหมือนเลขสองหกอะเด็ก
ไหว้ก่อนพี่กราบไหว้ก่อนมา
แขนนะทุกคน
กราบไหว้บอกกล่าวอธิษฐานก่อนพี่ มามามา เดี๋ยวเราจะ บอกกล่าวแม่นะครับ แม่นางไม้มณฑาทิพย์นะครับ
ตรงนี้สองหกนะทุกคน ตรงนี้นะสองหกนะครับเป็นขาวๆเป็นทองทองเนาะ ส่องให้ดูก่อนนะครับตรงนี้องค์ องค์เจ้าหญิงมณฑาทิพย์นะฮะหรือแม่จันเจ้า
อ่ะพี่มาเร็วมาเร็ว
จริงน่าจะเข้าได้นะเข้าไม่ได้
เขาอ๋อเขาล็อกอยู่ พี่มาไหว้แม่ก่อน
ไม่มีอะไรว่าเอาเลยว่าเนี่ยเขาถามเลย
ไม่เป็นไรหรอกไหว้เนี่ยแหละไหว้เลยมา
ตามมาไป
ขอไหว้ไหว้เถอะปะ
เนี่ยมึงจะทำให้เป็นพิธีการมึงก็ไม่ไปไปบูชามาก็จบ ไปชุดหนึ่งนะเอ้า
โอ้ยกี่เดือนแล้วไปเถอะมามาไหว้เถอะ
เอามึงก็ไหว้ไปคนเดียวก็ได้งั้นนะ
ฮะ
มึงก็ไหว้คนเดียวก็ได้จะเป็นไร
เอาไม่ได้สิคุณต้องเขย่าเซียมซีคุณต้องมาเขย่าซีให้ผม
เขย่าไปเลยมึงก็ไปเขย่าไปมึงจะเป็นอะไร
เออคุณเขย่าเข้าไง
ไม่เกี่ยวหรอก กูให้ไปเอาดอกไม้มาไหว้พิธีการนานๆก็ไม่เอา
มาเลย มามามา
จะเอาความเร็วอย่างเดียว แต่ดอกไม้มาก่อน เช่าบูชานะ เช่าบูชา ไม่มีธูปเทียนไหว้ด้วยพวงมาลัย
ไม่เป็นไรมันเย็นเย็นแล้วเขาก็เลยไม่ให้จุดไง อ่ะสาธุสาธุเดี๋ยวท่องนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง
อิมัง
พยัญชตะ
พยัญชนะ
สัพพะสัตตู
สัพพสัตตู
วินาศสันติ
เวนาสันติ
อิมัง
อิมัง
พยัญชตะ
พยัญชนะ
สัพพะสัตตู
สัพพสัตตู
วินาศสันติ
วินาสันติ
อิมัง
อิมัง
พยัญชตะ
พยัญชนะ
สัพพะสัตตู
สัพพสัตตู
วินาศสันติ
วินาสันติ
สาธุสุอวกาศเจ้าหญิงมณฑาทิพย์จันเจ้าเนาะ
พวกเราผมคนสองเลข
ไปคนใหม่มีโอกาสได้มาขอบคุณอ่าเมื่ออ่าเมื่อ
ครับ
สองงวดที่แล้วนะที่ให้เลขเซียมซีเราหนึ่งเลขแล้วก็ถูกต้องแม่นยำตรงๆเลยนะแล้วก็มีหลายคนบอกว่าให้เรามากราบไหว้วันนี้เราก็มาให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขอโชคขอลาภขอเลขจากแม่ นางไม้มณฑาทิพย์ จันเจ้าอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับสาธุ
ก็เป็นสื่อกลางพา เอฟ ซี ทางบ้านเนาะตามนะครับ ที่อยากให้มานะครับก็พาทุกคนมาขอโชคขอลาภที่นี่ก็หวังว่า เลขที่จะได้ในต่อไปนี้ก็ขอให้เป็นเลขนำโชคสำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับขอให้ทุกคนได้รับโชคนะครับ
สาธุสาธุ
เอาอะไรเจ็บแขน เอาอะไรเซียมซีเหรอ
เต็มซีเต็มซี
เซียมซีเลยทุกคนอันนี้ อันนี้จะเป็นเก้าสิบเก้าใช่ไหม
อยู่ที่เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้านะครับ สาธุสาธุ
สาธุสาธุ นะโมพุทธัสสะมาอุนะโมพุทธายะวิระคโยวิระโคนายัง
วันนี้เขาบอกว่าใจร้อน
วิระคาสีวิระคาสาวิระทิโยอีมะมะอีมะมะ อินี้มาลาภะลาภาจงหาข้าพเจ้าได้สิ่งความสุขคือสาธุ
เก้าสามทุกคนโอ้เก้าสามนะ
เก้าสาม
เก้าสามนะครับทุกคนเก้าสาม
เลขเดียวเลยมา
เอาเลขเดียวเลย
นี่นะครับเก้าสามแล้วตรงนี้เนาะ
เก้าสาม
นี่ เก้าสามสามเก้า
เลขเดียว
เฮ้ยพี่ได้อย่างนี้เลขนี้
ทำไมอ่ะ
อะไรหกสาม
ครั้งที่แล้วเหรอ
เออก็ออก
เออไม่แน่
เออ
รอบนี้เก้าเก้าสามนะทุกคนอาจจะเป็นเลขนำโชคก็ได้
เออ ใช่
รอบที่แล้วก็หกสาม
หกสามแล้วก็เลขเดียวก็ออกนี่เก้าสาม
อันนี้เก้า อ่ะไม่แน่ไม่แน่สาธุสาธุปังปังเลขเดียวสาธุสาธุ
สา ธุ ปัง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 เลขเดียว นะเจ้าหญิงมณฑารอบนี้ได้เก้าสามนะครับเดี๋ยว นี่เรา
เวทลองปิงปองบ้างไหม
ฮะ
เวทลองจับปิงปองไหม
พอแล้วอยากได้ชุดเดียวเนี่ยแหละแบบเนี้ย
เดียว
อืมชุดเดียว ชุดเดียวนะครับของ ก็ ในประวัติอ่ะเขาเป็นทั้งองค์หญิงตรงนี้ก็เป็นแม่นางไม้
เออนั่นดิแล้วสรุปแล้วเป็นอะไรแน่
เออ เป็นอะไรแน่เป็นองค์หญิงหรือเป็นนางไม้
เออ หรือว่าเขามีชีวิตอยู่ในตอนช่วงนั้นว่าเป็นนางไม้เหรอ
แล้วพอสุดท้าย
ก็เลยปกปักรักษาที่นี่อย่างเงี้ยเหรอ
เออ นะครับ ดูสิพี่เลขแปลกๆที่พี่เห็นมีอะไรมั่ง
เดี๋ยวพาเดินดู รอบๆหน่อยมีอะไรไหมทุกคน อาจจะมีเลขแปลกๆโผล่มาให้เห็นก็ได้เนาะ
อืม
พูดดิ มันตรงนี้ดิเห็นตรงนี้
อืม
เห็นตรงนี้เป็นหกสามว่ะ มันจะส่องเสาไว้เหรอ แต่เห็นหกสามนะ
จะกลับมาอีก
อืม แต่เมื่อกี้ เมื่อกี้แต่แต่เมื่อ เนี่ยหกสามแต่ว่าเมื่อกี้เราเขย่าเซียมซีได้
ได้เก้าสาม
เก้าสามนะ
อืม
เออ แน่นะเอาตัวเดียวด้วยเฮ้ยไปลาวก่อนไหม
จริงๆจริงๆถ้าก็ซื้อเก้าสามก็ซื้อหกสามไปด้วยแค่นั้นเนาะ
ไปลาวไหม เออ ไม่แน่นะอาจจะเป็นหวยลาวก็ได้นะทุกคน
มันก็เป็น
อืม
อ่ะ
จริงอยากส่องที่องค์องค์เจ้าแม่ข้างในนะเพราะว่า
ลองส่องดูสิ
ไม่มันมองไม่เห็นไงมันมืดอ่ะ
แล้วมาสะท้อนแสงด้วยปะมาสะท้อน
อืม จริงๆอะข้างในเขาเขามีศาลอยู่แล้วทุกคนมีศาล แล้วมีเสาอยู่ข้างในด้วยเสา
อื ม
ไม้อ่ะ เขาก็เลยถึงเรียกว่าเป็นองค์นางไม้ปะ
เจ้าหญิงมณฑาทิพย์จันเจ้า
เออเขามีเสาก็ มีศาลอยู่ข้างในด้วยนะ
มีเสาแล้ว แล้วก็เสาเนี่ยผูก อ่าผูก
องค์แม่เหรอ
เออมีศาลแล้วก็มีเสาผูกไม่ใช่ผูกผูกผ้าเจ็ดสี อยู่ด้านในด้วย
เนี่ยองค์องค์เจ้าแม่เนี่ยเขาบังอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่
อ๋อ
ถ้าเป็นเสาอยู่ตรงนั้น
หรือว่าผูกเสานั้นเป็นเสาของศาลหรือเปล่า
ด้านในเป็นศาลอีกทีหนึ่งนะ
อืม ที่มือองค์แม่เป็นเลขเลย
เห็นสองหกไว้อะเมื่อกี้
อืม
แต่คงไม่เห็นข้างในนะทุกคนมันสะท้อนแสงเนาะ
ใช่ใช่ต้องติดไปเลย
ลองส่องผัดผ่านๆเนี่ยเผื่อมีคนเห็นเลข
ผ่านผ่านนะเผื่อใช่ใช่เผื่อมีใครจะ เห็นเลขจากองค์เจ้าหญิงเนาะ
อืมบางคนมีคนตาดีเห็นเลข
เห็นเลขอะไรจาก
แต่กลัวทุกคนจะเห็นเป็น องค์หญิงอยู่ข้างในเลยเลย
<laughs>
กลัวจะเห็นหน้าองค์หญิงอยู่ข้างในหรือเปล่า ด้านหลังอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะรอมืดๆก่อน มืดๆจะพาไปขอโชคกับ
ปุโสมปุโสม
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์อีกคลิปหนึ่งนะเดี๋ยวคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะเนาะ
แค่นี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปไหว้พระใน
เออ เฮ้ยแต่แสดงแสดงว่าเขาก็ต้องเข้าไปข้างในได้ดิในเมื่อเขามีไอ้นี่
ฮะ ก็อาจจะเป็นเวลาปกติที่ไม่ใช่เวลาเย็น
เออเวลาที่ปกติที่ที่เขาเปิดอะเนาะ
ใช่ที่เขาเปิดที่เขาเปิดใช่
เขาอาจจะเข้าไปขอข้างในได้นะเพราะว่าเขามี
รองเท้ามีไหใช่
มีไห มีไหอยู่ข้างในแสดงอาจจะเปิด ช่วงเวลาปกติเนาะแต่เรามาค่ำแล้วไง
แล้วค่ำแล้วเขาก็เลยปิด
ใช่ใช่
อ่ะเอาเลขนี้เนี่ยเลขเลขขององค์หญิงก็ให้เลขเดียวเลย นะ
นี่แหละ
หกสาม นะ
กูว่าเนี่ยต้องมีคนเห็นแน่
เห็นอะไร
เห็นหน้าเขาอะ
ทำไม
กูยังเห็นเลย
จริงเหรอ
เออ ไม่รู้ว่ามันเป็นเงาสะท้อนกลับป่ะนะ
อ๋อ
เออ
โอเค โบสถ์มหาอุดนะครับ เดี๋ยวเพื่อความสิริมงคลเดี๋ยวผมเข้าไปไหว้พระในโบสถ์เนาะแต่ว่าถ่ายไม่ได้นะครับ ถ่ายได้แต่ด้าน ให้ตั้งกล้องไว้ด้านนอกเดี๋ยวเราก็เข้าไปไหว้พระด้านในนะครับ ไหว้พระ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปไหว้พระนะครับ อืมนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไป นี่ครับมีหลวงพ่อนิมณีอยู่นะครับหลวงพ่อนิมณีอยู่ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปไหว้พระหลวงพ่อนิมณีนะครับ เดี๋ยวผมจะเขย่าเซียมซีนะครับให้หนึ่งชุด มาลุ้นกันนะครับว่าเซียมซีที่ ด้านในโบสถ์มหาอุดผมจะได้เลขอะไรจาก หลวงพ่อนิมณีนะครับ เลขที่ได้นะครับเป็นเลขเบิ้ลนะครับ ได้มาหนึ่งหนึ่งนะครับ ใครสนใจนำเลขหนึ่งหนึ่งไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับ เอาละครับผมพาทุกคนไปไหว้พระด้านในแล้วเนาะ เมื่อกี้ลองไปเขย่าเซียมซีมานะครับ เลขที่ได้เป็นเลขหนึ่งหนึ่ง นะครับ เมื่อกี้เซียมซีที่ได้นะเป็นเลขหนึ่งหนึ่งนะครับผม ส่องเข้าโบสถ์มหาอุดนะครับ จิตรกรรมฝาผนังนี่ค่อนข้างจะลบเลือนไปแล้วเนาะเนี่ย อืม ลูกนิมิตเหรอพี่
นะ
ลูกนิมิตเหรอครับ
นี่ เลขขึ้น พี่ต้องส่องนี้ดิเนี่ย
สองสองห้าสาม
สามตัว
สองห้าสาม นี่
อ๋อ
อะไรอ่ะ
นั่นแหละ
ใช่ไหม
เหมือน
สองใช่ไหม สองห้าแล้วก็สาม เหมือนอะไรพี่
เหมือน
นี่นะครับในนี้ส่องไปในโบสถ์มหาอุดนะครับเนี่ย ผมติดเลขในโบสถ์มหาอุดให้หนึ่งเลขนะครับนี่ส่องไป อยู่ด้านล่างของอ่า จิตรกรรมฝาผนังโบราณนะครับเนี่ย เป็นสองเป็นห้าเป็นสามนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนี่ สองห้าสามนะครับ ครับครับสำหรับเลขของที่ค่ายบางกุ้งเนาะตรงองค์หญิงมณฑาทิพย์จันเจ้านะครับผม แล้วก็น้องกุมารด้านหลังนะครับแล้วก็ในโบสถ์มหาอุดก็ได้ประมาณนี้นะครับผมจะซูมดูให้ตรงนี้นะครับ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับคนขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับ หมายคนใหม่คนสองเลขแล้วก็มาดูของขอท่านได้รับโชคในงวดนี้นะครับวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับซึ่งอยู่ในช่วงเทศกาลแรงงานนะครับหลังวันแรงงานก็หยุดแรงงานมา วันรุ่งขึ้นก็ได้รับโชคกันเลยนะครับขอให้ทุกคนได้รับโชคนะครับโชคดีมีความสุขมีเงินใช้นะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ